สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนลุมพินีนะครับ วันนี้จะพามาเที่ยวงานกาชาดกันนะครับ สำหรับการเดินทางที่นี่สะดวกสบายก็คือนั่งรถไฟฟ้ามานะครับ ก็ลง MRT สีลมหรือว่าตรงลุมพินีก็ได้นะครับ หรือว่า BTS ศาลาแดงนะครับ ข้ามฝั่งตรงข้ามมาก็ถึงเลย งานกาชาดปีนี้ก็ครบรอบ 100 ปีนะครับ ครั้งแรกที่จัดก็คือปี 2466 จนถึงวันนี้ก็ครบ 100 ปีพอดี เวลาที่ผมมาก็ประมาณสัก 5 โมงกว่าๆแล้ว คนก็ทยอยมากันเต็มแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปชมในบริเวณงานกันนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาในบริเวณงานนะครับ จุดตรงนี้เขาก็จะมีให้เราเช่าชุดไทยนะครับ ใส่มาภายในงานนี้นะครับ แล้วก็มีถ่ายรูปเป็นที่ระลึกด้วย ปีนี้เขาก็รณรงค์ให้ใส่ชุดไทยมาเที่ยวงานกาชาดกันนะครับในปีนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มของโอวัลตินนะครับ คนเยอะทีเดียว แถวยาวเหยียดไปเกือบตรงประตูทางเข้าเหมือนกัน ก็ยังได้รับการตอบรับจากแฟนๆอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนพวกของกินเยอะนะครับ ตรงนี้ คนเยอะมากครับตรงนี้ จุดตรงนี้ก็จะเป็นร้านของดีของกรุงเทพนะครับ 50 เขต ก็จะขายเป็นของกินอยู่ภายในนะครับ
ขาย11 วันแบ่งกำไรคนละครึ่งยังไม่น่าเกลียดนะ เพราะมันได้ทุกวันอยู่แล้ว
จากของดี 50 เขตนะครับ เดี๋ยวก็จะพาไปดูตรงจุดอื่นๆกันต่อนะครับ
อีกหลายรายการมากๆนะคะ เรียนเชิญเลยนะคะ คูปองละ 25 บาท 4 ใบร้อยค่ะ เรียนเชิญเลยนะคะ มาค่ะลุ้นโชคจับไข่ตับไข่ลุ้นดวงมาค่ะ มาท้าชิงกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีของเรานะคะ รับทองทองจริงทองแท้วันนี้เลยกับเราก่อน
จุดตรงนี้ก็จะเป็นของสมาคมแม่บ้านทหารบกนะครับ ก็จะเป็นของจุดหน่วยงานราชการต่างๆนะครับ ซึ่งก็จะมีเวทีการแสดงอยู่ตรงข้างหน้าด้วย
ยังไงก็สำหรับทุกท่านที่ผ่านไปผ่านมาร่วมสนุกกับพวก
ซุ้มต่อไปนี้ก็จะเป็นของกองทัพบกนะครับ
ไม่มีใครซ้อนเจ้าหน้าที่ก็จะซ้อนไปส่งถึงบ้านเลยเช่นกันนะคะเรียนเชิญด้านในนะคะ
เห็นด้านหน้ามีแค่3คันแต่
ตอนนี้ผมก็เดินมาตรงจุดของกินอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเต็นท์ ขายอาหารกันเยอะแยะนะครับ ตรงจุดนี้
บัตรสำคัญ บริเวณกองอำนวยการค่ะ เพื่อจัดส่งคืนให้กับเจ้าของทรัพย์สิน
ผมก็จะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศรวมๆนะครับ เพราะว่าสถานที่ค่อนข้างกว้างแล้วก็ แบบจะเก็บรายละเอียดมากก็ <laughs> เดินเหนื่อยเหมือนกันนะครับวันนี้ ตรงนี้ก็จะมีขายอาหารของกินเยอะแยะนะครับสำหรับเพื่อนท่านใดที่ว่าเดินแล้วชักหิวชักเหนื่อยก็มาตรงจุดนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินชมบรรยากาศงานกันต่อนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาจนถึงตรงบริเวณสโมสรลุมพินีนะครับ ซึ่งจุดนี้เขาก็จะมีรับบริจาคอวัยวะบริจาคโลหิตตรงจุดนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้เขาก็จะมีขั้นตอนการบริจาคโลหิตนะครับ เราก็เข้าไปในอาคารนี้ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นของกรมการปกครองนะคะ ก็เป็นเกมตักปลานะครับ บัตรก็ 20 บาทเองโหคิวยาวทีเดียว ส่วนข้างนี้เป็นของกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับ นี่ก็จะเป็นของกรมการปกครองนะครับ โอ้มีคน ได้พัดลมไปแล้วด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ เขาก็จะมีจุดถ่ายรูปสวยๆอยู่ข้างในด้วย โอ้ยน่ารักเอ่ยตัวอะไรเอ่ยเหมือนฮิปโปเลย
เดินตรงเข้าไปเลยครับ เดินด้านนี้ครับ เดินเลี้ยวซ้ายไม่เดินตรงเข้าไปเลยครับ เดินเข้าไปเลยครับ
ภายในซุ้มของกระทรวงทรัพยากรก็จะมีจุดถ่ายรูปสวยๆเยอะแยะเลยนะครับจุดนี้ ตรงนี้เขาจะเป็นแบบตักไข่นะครับชิงรางวัล
เมื่อวานนี่แหละ ข้างในคนแน่นนิดนึงนะครับ มันขายดีจริงๆ ใครๆก็ซื้อไปฝากกันส่วนดุสิตโฮมเบเกอรี่กล่องละ42เท่านั้น Coffee Cake ในตำนานของเรานะครับ สนับสนุนมหาวิทยาลัยสวนดุสิตกับ Coffee Cake สวนดุสิตโฮมเบเกอรี่เติมของทั้งวันแคชเชียร์คิวยาวนิดนึงนะครับ แจกใบสุดท้ายแล้วฟ้องอาญาได้
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นของกรมพัฒนาชุมชนนะครับ ก็จะมีจำหน่ายสินค้าพวกสินค้าโอท็อปอยู่ข้างในด้วยนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปชมกัน
มีชาชักกาแฟชักโอเลี้ยงชาเขียวพี่ค่ะอย่าเดินเดี๋ยวของหมดเร็วๆโอท็อปเชิญชิมด้านในค่ะโอท็อปพรีเมียมโอท็อป 5ดาวค่ะ
เขาก็ทำซุ้มสวยงามเลย
ของดีสมุทรปราการ อะ อะไรดีคะ เลือกได้แล้วไลน์มาบอกด้วย สั่งได้เลยค่ะ Slurpee รอก่อนนะ Slurpee ไม่ทันจริงๆขออภัย
7 กล่องเท่านั้นนะคะ50 บาทค่ะ น้ำส้มสายชู
และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศของงานกาชาด 2566 นะครับที่สวนลุมพินีที่วันนี้ผมเก็บภาพบรรยากาศคร่าวๆมาฝากนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ